ครับหลวงปู่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ อยู่วัดธรรมพระ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันนี้ฝนตก สงสัยจะเอาทั้งวันเลย
แถวนี้ เขาท่านบอกว่านี่เป็นสถานที่ช้างลงมาบ่อยใช่ไหมครับหลวงปู่
ฟ้าร้อง ก็ประมาณนั้นได้ยิน ได้ยินคนหรือว่ากล่าวขานมาแบบนั้น เพราะว่าเป็นสถานที่ของเขา เขาอยู่แถวนี้
เออ ก็คือ
พระ
ถ้าใครจะมาเยี่ยมมาอะไรไม่ได้ใช่ไหม
พระ แม้แต่พระถูกฆ่าตายก็ อยู่แถวบริเวณนี้แหละ
อ๋อ
พระที่บอกว่า เป็นพระดังๆพระเกจิพระไม่กลัวช้างไม่กลัวสัตว์ ช้างก็เหยียบ ตายมาแล้ว อย่างน้อยสองคน สองรูป